ในช่วงเวลาที่โลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือนด้วยคลื่นวิกฤตพลังงาน ราคาน้ำมันผันผวนรุนแรง เหมือนพายุที่ไม่มีใครคาดเดาได้ หลายประเทศเร่งหาทางเอาตัวรอด บางประเทศยอมทุ่มทรัพยากรเพื่อป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจพังทลาย บางประเทศยอมเดินหมากเสี่ยง เพื่อแลกกับความมั่นคงทางพลังงาน รัสเซียที่เคยเป็นแหล่งพลังงานหลักของโลก กลับถูกกีดกันจากตะวันตก ทำให้ต้องเบนสายตาหาคู่ค้ารายใหม่ แล้วเหตุใดชื่อของประเทศไทยจึงเริ่มโผล่ขึ้นมาในวงสนทนาระดับโลก บนแผนที่ภูมิรัฐศาสตร์ ไทยอาจไม่ได้เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ แต่กลับมีเสน่ห์ในฐานะจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ไทยคือศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีเส้นทางคมนาคมเชื่อมทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทย เป็นพื้นที่ที่สามารถกลายเป็นประตูพลังงานและการค้าสำหรับรัสเซียได้ ในเงามืดของการคว่ำบาตร รัสเซียจำเป็นต้องหาที่พึ่งพาใหม่ ไทยจึงถูกจับตามองมากขึ้น ไม่ใช่เพียงเพราะความต้องการขายน้ำมันราคาถูก แต่ยังรวมถึงการเปิดพื้นที่ทางการเมืองและการทหาร หากรัสเซียสามารถใช้ไทยเป็นฐานเชื่อมโยงเข้าสู่ภูมิภาค ก็อาจสร้างสมดุลใหม่ที่สั่นสะเทือนต่อทั้งตะวันตกและตะวันออก แต่คำถามสำคัญคือ ไทยได้อะไรจริงๆ จากข้อแลกเปลี่ยนเหล่านี้ หากเป็นน้ำมันราคาถูก ก็อาจทำให้ต้นทุนพลังงานลดลง เศรษฐกิจหายใจได้โล่งขึ้น แต่หากเบื้องหลังมีอาวุธล้ำสมัย หรือยุทโธปกรณ์ที่ผูกพันระยะยาว ไทยอาจต้องยอมจ่ายในรูปแบบที่ไม่ใช่ตัวเลขง่ายๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเข้าสู่การสำรวจว่า การแลกเปลี่ยนระหว่างไทยกับรัสเซียครั้งนี้ เป็นโอกาสหรือกับดัก เมื่อดีลพลังงานมาพร้อมกับกลิ่นอายของการทหาร ทุกคำถามย่อมมีคำตอบที่ไม่ชัดเจน และยิ่งน่าสนใจที่จะติดตามต่อไป ในบทถัดไป เราจะก้าวลึกเข้าไปสำรวจว่าทำไมรัสเซียจึงเลือกหันสายตามาที่ไทย ประเทศที่ไม่เคยอยู่ในสมรภูมิพลังงานโลกในฐานะผู้เล่นรายใหญ่ แต่กลับกลายเป็นตัวละครลับ ที่อาจชี้ชะตาการเมืองภูมิภาค และความมั่นคงของทั้งสองฝ่าย เมื่อมองจากแผนที่โลก หลายคนอาจสงสัยว่า เหตุใดประเทศที่อยู่ห่างจากรัสเซียหลายพันกิโลเมตรอย่างไทย จึงกลายเป็นเป้าหมายสำคัญ รัสเซียไม่ได้มองเพียงตลาดพลังงานหรือพื้นที่เล็กๆ แต่กำลังมองไทยในฐานะจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนทิศทางการค้าและความมั่นคงในภูมิภาคได้ ไทยตั้งอยู่ใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่ที่เชื่อมทะเลอันดามันกับอ่าวไทยเข้าด้วยกัน เส้นทางเดินเรือที่ผ่านช่องแคบมะละกามีความหนาแน่นที่สุดในโลก หากใครสามารถสร้างจุดยึดในภูมิภาคนี้ได้ ก็เท่ากับควบคุมเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลก ไทยจึงถูกมองว่าเป็นสะพานที่เชื่อมพลังงานจากรัสเซียสู่ตลาดเอเชียได้โดยตรง ในมุมที่ลึกกว่านั้น ไทยยังมีประวัติศาสตร์การทูตที่น่าสนใจ ไทยไม่เคยเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก และสามารถรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจได้อย่างชาญฉลาด รัสเซียจึงเห็นคุณค่าในประเทศที่สามารถรักษาความเป็นกลาง และพร้อมจะเป็นพันธมิตรโดยไม่ถูกครอบงำจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อีกเหตุผลสำคัญคือ ไทยมีระบบเศรษฐกิจที่พึ่งพาการนำเข้าพลังงานสูง ราคาน้ำมันและก๊าซที่ผันผวนทำให้ไทยต้องมองหาทางเลือกใหม่ รัสเซียที่มีทรัพยากรล้นเหลือ จึงเสนอทางออกที่ดูเหมือนน่าสนใจ แต่คำถามที่ซ่อนอยู่คือ ราคาที่ถูกนั้นมีจริง หรือเป็นเพียงการผูกมัดให้ไทยเดินตามเกมของมอสโก หากมองจากอีกมิติ ไทยยังเป็นพื้นที่ที่กองทัพมหาอำนาจหลายฝ่ายให้ความสนใจ การซ้อมรบ การขายอาวุธ และการลงทุนด้านความมั่นคง ล้วนสะท้อนว่าไทยไม่ใช่เพียงตลาดเล็กๆ แต่เป็นเวทีที่ใครกุมได้ก็สามารถสร้างอิทธิพลต่อทั้งภูมิภาค เมื่อรวมทุกปัจจัยเข้าด้วยกัน จึงไม่แปลกที่รัสเซียจะเลือกหันสายตามาที่ไทย นี่ไม่ใช่เพียงการแลกเปลี่ยนน้ำมันราคาถูกกับสินค้า แต่คือการเปิดเกมทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่กว่าที่สาธารณะรับรู้ รัสเซียต้องการมากกว่าเพื่อนร่วมการค้า แต่คือพันธมิตรที่ช่วยยกระดับอำนาจต่อรองในเวทีโลก คำถามที่ยังคงค้างอยู่คือ ไทยพร้อมจะรับบทนี้จริงหรือไม่ เพราะการยอมรับข้อเสนออาจหมายถึงการเดินเข้าสู่สมรภูมิ ที่เต็มไปด้วยแรงกดดันจากตะวันตก ในบทถัดไปเราจะเปิดเผยว่า น้ำมันราคาถูกที่ถูกกล่าวถึงนั้น แท้จริงแล้วคือของขวัญหรือกับดักที่รอให้ไทยก้าวเข้าไป เมื่อคำว่าน้ำมันราคาถูกถูกโยนเข้าสู่การสนทนา ผู้คนจำนวนมากย่อมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเพลงแห่งความหวัง ในยามที่ค่าครองชีพพุ่งสูง น้ำมันคือน้ำหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจทุกเส้นเลือด การได้มาซึ่งพลังงานราคาต่ำกว่าตลาดโลก คือสิ่งที่ทุกประเทศใฝ่หา ใครได้เปรียบในด้านพลังงาน ก็เหมือนได้อาวุธทางเศรษฐกิจชั้นยอด แต่หากมองให้ลึกลงไป ข้อเสนอจากรัสเซียที่บอกว่าน้ำมันถูก อาจไม่ใช่เรื่องเรียบง่ายเหมือนการซื้อขายทั่วไป คำถามสำคัญคือ ถูกแค่ไหน และมีเงื่อนไขใดซ่อนอยู่ การชำระเงินอาจไม่ใช่ด้วยเงินตราสากลที่คุ้นเคย แต่เป็นการบังคับให้ใช้ระบบการเงินใหม่ที่รัสเซียพยายามผลักดัน การยอมรับเงื่อนไขนี้เท่ากับว่าไทยกำลังขยับเข้าไปอยู่ในวงจรอำนาจของมอสโกอย่างเงียบเชียบ อีกประเด็นที่ไม่ควรมองข้ามคือ สัญญาระยะยาว การจะได้ราคาถูกจริง ไทยอาจต้องผูกพันการนำเข้าจำนวนมากต่อเนื่องหลายปี นั่นหมายถึงการปิดกั้นทางเลือกอื่นในอนาคต หากตลาดโลกเกิดความเปลี่ยนแปลง หรือหากตะวันตกใช้มาตรการลงโทษ ประเทศไทยอาจตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลือกไม่ได้ ในมุมเศรษฐกิจภายใน การได้พลังงานราคาถูกชั่วคราว อาจทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง แต่หากราคานั้นแลกมาด้วยพันธะที่ยาวนานกว่าทศวรรษ ความได้เปรียบอาจกลับกลายเป็นภาระ เมื่อเงื่อนไขการจัดส่ง การประกันภัย และเส้นทางขนส่งทั้งหมดต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย บางคนอาจมองว่านี่ไม่ต่างอะไรกับภาพลวงตา รัสเซียรู้ดีว่า ประเทศที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานอย่างไทย ย่อมไขว่คว้าข้อเสนอที่ดูน่าดึงดูด หากยื่นคำว่าน้ำมันถูกเป็นเหยื่อล่อ ไทยอาจก้าวเข้าไปในกรงที่ประตูปิดสนิทโดยไม่รู้ตัว แต่ในอีกมุมหนึ่ง หากไทยใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาด ข้อเสนอจากรัสเซียอาจกลายเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับผู้ขายรายอื่น ไทยสามารถกดดันให้ตลาดแข่งขันกันอย่างดุเดือด เพื่อสร้างเงื่อนไขที่เอื้อประโยชน์สูงสุดต่อเศรษฐกิจในบ้าน คำตอบว่าของจริงหรือภาพลวง อาจไม่ได้อยู่ที่รัสเซียเพียงฝ่ายเดียว แต่อยู่ที่การตัดสินใจของไทยว่าจะเลือกวางหมากอย่างไร หากเห็นว่าน้ำมันราคาถูกคือของขวัญ ไทยก็อาจได้กำไรในระยะสั้น แต่ถ้าเป็นกับดัก ผลลัพธ์อาจกลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกอนาคตพลังงานไว้กับอำนาจต่างชาติ ในตอนถัดไปเราจะเบนสายตาไปยังอีกด้านของดีล นั่นคืออาวุธล้ำสมัยที่รัสเซียภาคภูมิใจ สิ่งที่ถูกใช้เป็นข้อแลกเปลี่ยนคู่กับพลังงานราคาถูก อาวุธเหล่านั้นคือความคุ้มค่าหรือภาระที่ยากจะแบกรับ ไทยจะได้เทคโนโลยีใหม่จริง หรือกลับต้องรับมือกับปัญหาที่ซ่อนอยู่หลังฉาก ทันทีที่คำว่าอาวุธล้ำสมัยถูกกล่าวถึง จินตนาการของใครหลายคนก็พุ่งไปถึงเครื่องบินรบที่ทะยานขึ้นฟ้า รถถังที่เคลื่อนพลด้วยพลังทำลายสูง หรือระบบป้องกันทางอากาศที่สามารถสกัดขีปนาวุธได้กลางเวหา รัสเซียเองก็ใช้ภาพเหล่านี้เป็นเครื่องมือสร้างความน่าสนใจ เมื่อเสนอความร่วมมือกับประเทศต่างๆ รวมทั้งไทย แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือ อาวุธเหล่านี้เป็นคำตอบแท้จริงของความมั่นคงหรือไม่ รัสเซียมีชื่อเสียงด้านยุทโธปกรณ์ที่ทนทาน ใช้งานในสนามรบจริงมาหลายครั้ง แต่เมื่อถูกนำมาวางบนโต๊ะเจรจากับไทย คำถามสำคัญคือ ไทยพร้อมจะรับมือกับภาระที่แฝงอยู่หรือยัง อาวุธจากรัสเซียอาจมาพร้อมราคาที่ต่ำกว่าตะวันตก แต่ต้นทุนที่ซ่อนอยู่คือการบำรุงรักษาที่ซับซ้อน การจัดหาอะไหล่ในอนาคตไม่ง่าย โดยเฉพาะเมื่อรัสเซียเผชิญการคว่ำบาตร การซ่อมแซมและอัปเกรดอาจกลายเป็นปัญหาหนักใจที่ยืดเยื้อ ไทยอาจได้อาวุธทันสมัยจริง แต่กลับใช้ได้อย่างจำกัดเพราะระบบสนับสนุนไม่สมบูรณ์ ในเชิงยุทธศาสตร์ รัสเซียมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่หลายประเทศให้ความสนใจ เครื่องบินรบก็ถูกยกให้เป็นสินค้าชูโรง แต่เมื่อเทียบกับมาตรฐานของกองทัพไทยที่คุ้นเคยกับตะวันตก การนำอาวุธเหล่านี้มาใช้ อาจหมายถึงการเปลี่ยนโครงสร้างการฝึกทั้งระบบ ทหารต้องเรียนรู้ใหม่ คู่มือทั้งหมดต้องแปลใหม่ และการเชื่อมต่อกับอาวุธเดิมอาจไม่สอดคล้อง หากพูดกันตรงๆ บางครั้งการเสนออาวุธก็ไม่ต่างอะไรกับการเชิญชวนให้ติดกับดัก รัสเซียรู้ดีว่าประเทศที่กำลังมองหาความมั่นคงทางทหาร ย่อมตื่นตาตื่นใจกับเทคโนโลยีใหม่ แต่เมื่อก้าวเข้าไปแล้วอาจค้นพบว่าค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษากลายเป็นภาระยาวนานที่หลีกหนีไม่ได้ อย่างไรก็ตามก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าอาวุธรัสเซียมีจุดแข็งที่แท้จริง ความแข็งแกร่ง ทนทาน และผ่านการใช้งานจริงทำให้หลายประเทศยังคงไว้วางใจ สำหรับไทย หากสามารถบริหารจัดการได้อย่างรอบคอบ อาวุธเหล่านี้อาจช่วยเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศ และสร้างสมดุลในภูมิภาคได้ไม่น้อย ปัญหาคือ ไทยกำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างโอกาสกับความเสี่ยง อาวุธล้ำสมัยจากรัสเซียอาจเป็นเครื่องมือเพิ่มอำนาจต่อรอง หรือกลับเป็นพันธะที่ผูกมัดให้ตกอยู่ในวงจรการพึ่งพิงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในตอนถัดไป เราจะขยับจากการมองเพียงด้านการทหาร ไปสู่การสำรวจโลกของพลังงานที่ลึกซึ้งกว่าน้ำมัน การวิเคราะห์ว่า ดีลพลังงานกับรัสเซียอาจหมายถึงอะไรที่ใหญ่กว่าแค่ราคาที่ถูกลง และอาจเปลี่ยนสมการความมั่นคงของไทยในระยะยาว เมื่อพูดถึงพลังงาน หลายคนอาจนึกถึงเพียงน้ำมันในถังเชื้อเพลิง แต่แท้จริงแล้ว โลกของพลังงานมีมิติที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ดีลที่รัสเซียหยิบยื่นให้ไทย ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงน้ำมันราคาถูก หากยังโยงไปถึงก๊าซธรรมชาติ พลังงานนิวเคลียร์ เพื่อการผลิตไฟฟ้า และโครงสร้างท่อพลังงาน ที่สามารถเปลี่ยนภูมิศาสตร์เศรษฐกิจทั้งภูมิภาค ลองจินตนาการถึงเส้นท่อก๊าซที่พาดผ่านพรมแดน เชื่อมจากประเทศหนึ่งไปสู่อีกประเทศหนึ่ง ทุกท่อคือเส้นเลือดใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ การมีท่อพลังงานจากรัสเซียเข้าสู่ภูมิภาคนี้ ไม่เพียงหมายถึงการเข้าถึงเชื้อเพลิงราคาถูก แต่ยังหมายถึงการสร้างความผูกพันที่ยาวนาน ไทยจะไม่ใช่แค่ผู้ซื้อ แต่กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งภูมิภาคต้องพึ่งพา พลังงานนิวเคลียร์ก็เป็นอีกข้อเสนอที่รัสเซียถนัด โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ถูกโฆษณาว่าสะอาดและมั่นคง อาจถูกนำมาใช้เป็นเครื่องต่อรอง แต่คำถามคือ ไทยพร้อมจะก้าวสู่เทคโนโลยีที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง และแรงต้านจากสังคมหรือไม่ เพราะการสร้างโรงไฟฟ้าลักษณะนี้ไม่ใช่เพียงการลงทุน แต่เป็นพันธะที่จะผูกติดนับครึ่งศตวรรษ บางคนอาจมองว่าข้อเสนอนี้ไม่ต่างอะไรกับการวางหมากที่แยบยล รัสเซียรู้ดีว่าประเทศที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงาน ย่อมไขว่คว้าทางเลือกใหม่ หากเปิดโอกาสให้รัสเซียเข้ามาปักหมุด ไทยอาจได้เชื้อเพลิงราคาถูกในระยะสั้น แต่ในระยะยาวอาจตกเป็นผู้เล่นที่ถูกควบคุมโดยเงื่อนไขที่ซ่อนอยู่ในสัญญา อย่างไรก็ดี หากมองอีกด้าน การมีทางเลือกจากรัสเซียก็อาจช่วยให้ไทยต่อรองกับผู้ค้ารายเดิมได้ดีกว่าเดิม การไม่พึ่งพิงเพียงแหล่งเดียวทำให้มีอำนาจในการเจรจามากขึ้น ไทยอาจใช้ดีลพลังงานเป็นเครื่องมือสร้างสมดุลกับตะวันตกและตะวันออกไปพร้อมกัน ภาพนี้จึงไม่ได้มีแค่เรื่องของราคาถูก แต่เป็นการเปิดประตูสู่การเมืองพลังงานในระดับที่ใหญ่กว่าเดิม ไทยกำลังยืนอยู่ตรงทางแยกสำคัญ หากเดินไปในเส้นทางนี้ อนาคตของความมั่นคงด้านพลังงานจะไม่ใช่เรื่องของตลาด แต่คือเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่เต็มไปด้วยแรงดึงรั้งจากมหาอำนาจ คำถามคือ ไทยพร้อมจะเป็นศูนย์กลางพลังงานที่รัสเซียต้องการจริงหรือไม่ หรือจะกลายเป็นเพียงตัวหมากที่ถูกขยับในกระดาน เมื่อแสงไฟแห่งคำว่าน้ำมันราคาถูกกำลังบดบังพันธะที่แท้จริง ในตอนถัดไปเราจะพาไปสำรวจอีกมิติหนึ่งของดีลนี้ นั่นคือความร่วมมือทางการทหารที่ดูเหมือนจะยิ่งซับซ้อนและเสี่ยงกว่าพลังงานหลายเท่า ไทยจะได้กำลังเสริมจริง หรือกลับต้องแลกด้วยความกดดันที่ยากจะหลีกหนี เมื่อเอ่ยถึงความร่วมมือทางทหาร ภาพที่ผุดขึ้นในใจของใครหลายคน คือกองกำลังที่แข็งแกร่ง เครื่องบินรบรุ่นใหม่ เรือดำน้ำที่ล่องลึกใต้ทะเล และระบบป้องกันทางอากาศที่สามารถสกัดการโจมตีได้ทันที ดีลการทหารกับรัสเซียถูกเสนอในฐานะข้อแลกเปลี่ยนที่ดูเหมือนจะทำให้ไทยได้พลังอำนาจใหม่ที่จับต้องได้ แต่หากพิจารณาอย่างละเอียด สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่เพียงการซื้อขายอาวุธเหมือนเลือกสินค้าตามห้างสรรพสินค้า การยอมรับอาวุธรัสเซีย หมายถึงการเปลี่ยนระบบการฝึก การซ่อมบำรุง และมาตรฐานการใช้งานทั้งชุด การเปลี่ยนทิศทางเช่นนี้ ย่อมก่อให้เกิดคำถามว่า ไทย พร้อมแล้วจริงหรือไม่ ที่จะปรับโครงสร้างกองทัพอย่างลึกซึ้ง อุปสรรคสำคัญคือแรงกดดันจากตะวันตก ไทยมีความสัมพันธ์ยาวนานกับหลายประเทศ ที่ขายอาวุธและเทคโนโลยีมาตรฐานสูง หากไทยหันไปหายุทโธปกรณ์รัสเซีย อาจทำให้เกิดแรงเสียดทานทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ เพราะตะวันตกอาจมองว่านี่คือการเอียงข้างที่ไม่อาจยอมรับได้ อีกประเด็นหนึ่งคือค่าใช้จ่ายในระยะยาว อาวุธรัสเซียอาจมีราคาต่ำกว่าตอนแรก แต่เมื่อถึงเวลาซ่อมบำรุงหรือหาอะไหล่ การขาดเครือข่ายสนับสนุนในภูมิภาค อาจทำให้ค่าใช้จ่ายสูงกว่าที่คาด ไทยอาจต้องพึ่งพาช่องทางพิเศษที่ซับซ้อนกว่า จะได้อะไหล่มาชิ้นหนึ่ง นอกจากนี้ การมีอาวุธล้ำสมัยไม่ใช่คำตอบทั้งหมด บางครั้งอาจกลายเป็นภาระที่สร้างความสับสนให้กับกำลังพลมากกว่าความมั่นใจ รัสเซียรู้ดีว่า ประเทศที่ต้องการเพิ่มศักยภาพกองทัพ มักตื่นตาตื่นใจกับข้อเสนอเหล่านี้ หากไทยหลงกล อาจกลายเป็นการติดกับดักที่ยากจะถอนตัว แต่หากมองในมุมที่ต่างออกไป ไทยก็อาจใช้ดีลนี้เป็นเครื่องมือในการต่อรอง การเปิดรับอาวุธจากรัสเซียสามารถสร้างแรงกดดันให้ผู้ขายรายเดิมต้องยอมปรับเงื่อนไข หรือเสนอสิ่งที่ดีกว่า เพื่อรักษาตลาดไทยเอาไว้ นี่คือกลยุทธ์ที่หลายประเทศใช้ในการสร้างอำนาจต่อรองบนเวทีโลก อย่างไรก็ตาม ความเสี่ยงยังคงมากกว่าโอกาส เพราะดีลการทหารไม่เพียงหมายถึงการเพิ่มยุทโธปกรณ์ แต่ยังสะท้อนจุดยืนของไทยในสมรภูมิการเมืองโลก หากไทยก้าวผิดเพียงก้าวเดียว อาจต้องรับแรงกดดันทั้งจากตะวันตกและพันธมิตรใกล้เคียง ในตอนถัดไป เราจะหันมามองตรงไปที่คำถามใหญ่ที่สุดว่า สุดท้ายแล้ว ไทยได้อะไรจริงๆ จากการแลกเปลี่ยนเหล่านี้ หรือทั้งหมดคือภาพลวงที่ซ่อนความเสี่ยงไว้เบื้องหลัง เมื่อเรื่องราวของน้ำมันราคาถูกและอาวุธล้ำสมัยถูกหยิบยกขึ้นมา คนจำนวนมากเริ่มถามเสียงดังว่า ไทยได้กำไรจริงหรือไม่ ข้อเสนอจากรัสเซียอาจฟังดูหรูหรา เต็มไปด้วยคำมั่นสัญญาว่าจะช่วยลดภาระพลังงาน และยกระดับขีดความสามารถทางทหาร แต่เมื่อมองอย่างลึกซึ้งคำถามกลับไม่ง่ายที่จะตอบ ลองจินตนาการว่าไทยได้รับน้ำมันราคาถูกจริง เศรษฐกิจภายในย่อมได้ประโยชน์ ผู้ประกอบการจ่ายต้นทุนลดลง ประชาชนรู้สึกโล่งใจเมื่อตัวเลขค่าครองชีพไม่กดดันจนหายใจไม่ออก แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่คือ การได้ราคาพิเศษอาจมาพร้อมพันธะที่ต้องยอมผูกมัดระยะยาว ไทยอาจเสียเสรีภาพในการเลือกแหล่งพลังงานในอนาคต ขณะเดียวกัน หากหันไปมองในด้านอาวุธล้ำสมัย ไทยอาจได้เครื่องมือที่ช่วยยกระดับศักยภาพกองทัพ แต่การเลือกเส้นทางนี้ก็หมายถึงการเสี่ยงต่อแรงกดดันจากตะวันตก การถูกตั้งคำถามในเวทีโลก และภาระค่าใช้จ่ายแฝงที่อาจกลายเป็นกับดักที่ยากจะแก้ไข เมื่อพิจารณาทั้งสองด้าน จึงเกิดคำถามใหญ่ขึ้นว่า สิ่งที่ไทยได้คือผลกำไรที่แท้จริง หรือเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนที่ทำให้ต้องเสียสิ่งอื่นไปอย่างเงียบงัน หากเป็นเพียงการซื้อขายสินค้าก็ไม่ซับซ้อน แต่เมื่อเรื่องนี้เชื่อมโยงกับภูมิรัฐศาสตร์ ภาพทั้งหมดก็เปลี่ยนเป็นเกมหมากรุกที่มีเดิมพันสูง ในบางมุมมอง ดีลเช่นนี้อาจถูกออกแบบมาเพื่อทดสอบ ไทยกำลังถูกลองใจว่าจะเลือกทางไหน หากยอมรับข้อเสนอของรัสเซีย นั่นอาจเป็นสัญญาณที่ส่งตรงไปถึงมหาอำนาจอื่นว่า ประเทศไทยพร้อมจะเปลี่ยนทิศทาง หรืออย่างน้อยก็พร้อมจะใช้รัสเซียเป็นไพ่ต่อรอง แต่อย่าลืมว่า ไทยเองก็มีความสามารถในการใช้จังหวะนี้เป็นประโยชน์ หากรู้จักต่อรองและไม่ยอมถูกผูกขาด ประเทศไทยสามารถทำให้ทั้งรัสเซียและตะวันตกต้องแข่งขันกันเพื่อเสนอดีลที่ดีที่สุดให้ นี่คือโอกาสที่ไม่ใช่ทุกประเทศจะมี สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ไทยได้อาจไม่ใช่แค่พลังงานราคาถูกหรืออาวุธล้ำสมัย แต่คือพลังการต่อรองในเวทีโลก หากใช้ถูกทาง นี่อาจกลายเป็นเครื่องมือปกป้องผลประโยชน์ของชาติ แต่หากใช้ผิดพลาด ก็อาจทำให้ประเทศตกอยู่ในเงื้อมมือของมหาอำนาจโดยไม่รู้ตัว
ในตอนสุดท้ายเราจะเปิดฉากสรุปว่า ทางเลือกแท้จริงของไทยคืออะไร
การเดินเกมท่ามกลางมหาอำนาจต้องอาศัยความรอบคอบเพียงใด และไทยจะรักษาสมดุลในสมรภูมิโลกที่เต็มไปด้วยแรงดึงรั้งได้อย่างไร ตลอดการเดินทางตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงตอนนี้ เราได้เห็นภาพใหญ่ที่ค่อยๆ เปิดออกทีละชั้น น้ำมันราคาถูกที่ถูกเสนอเป็นของขวัญ อาวุธล้ำสมัยที่ดูเหมือนจะเป็นคำตอบของความมั่นคง และเงื่อนไขซ่อนเร้นที่ผูกพันทั้งเศรษฐกิจและการเมือง แต่เมื่อเรื่องราวทั้งหมดมาบรรจบ ไทยกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่ต้องเลือกว่าจะก้าวต่อไปทางใด หากเลือกเดินกับรัสเซีย ไทยอาจได้พลังงานราคาต่ำในระยะสั้น ได้ยุทโธปกรณ์ที่ทำให้กองทัพดูทันสมัย แต่สิ่งที่ต้องแลกคือความเสี่ยงต่อแรงกดดันจากตะวันตก และภาระที่อาจซ่อนอยู่ในสัญญาระยะยาว หากเลือกหันไปหาตะวันตกเหมือนเดิม ก็อาจต้องจ่ายแพงขึ้น แต่คงเสถียรภาพในความสัมพันธ์กับพันธมิตรดั้งเดิม นี่คือสมรภูมิที่ไม่มีคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ทุกก้าวคือการแลกเปลี่ยน ไม่มีเส้นทางใดที่ได้ประโยชน์ทั้งหมดโดยไม่เสียอะไรเลย สิ่งที่น่ากังวลคือ หากไทยเลือกโดยขาดการวางกลยุทธ์ อาจกลายเป็นหมากที่ถูกขยับโดยมหาอำนาจ ไม่ใช่ผู้เล่นที่ควบคุมเกมด้วยตนเอง บางคนอาจถามว่าไทยควรเลือกข้างหรือไม่ แต่แท้จริงแล้วอาจไม่จำเป็นต้องเลือกข้างเลย หากใช้ความได้เปรียบเชิงภูมิศาสตร์และความเป็นกลาง ไทยสามารถเดินบนเส้นทางที่ยืดหยุ่น ใช้ดีลจากรัสเซียเป็นแรงต่อรองกับตะวันตก และใช้ความสัมพันธ์กับตะวันตกเพื่อกดดันรัสเซียกลับ นี่คือศิลปะของการเล่นเกมที่ทำให้ทุกฝ่ายต้องหันมาให้สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้เท่าทัน ไม่ตกหลุมกับคำว่าราคาถูก หรือคำว่ายุทโธปกรณ์ทันสมัย โดยไม่ตรวจสอบให้ละเอียด ทุกตัวเลขที่ดูสวยงาม อาจซ่อนค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็น ทุกสัญญาที่ดูมั่นคง อาจแฝงพันธะที่ผูกมัดเกินกว่าที่คิด หากไทยสามารถใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาด ประเทศอาจไม่ได้แค่พลังงานราคาต่ำหรืออาวุธล้ำสมัย แต่ยังได้ตำแหน่งใหม่บนเวทีโลก ในฐานะผู้เล่นที่มีอำนาจต่อรองจริง การอยู่ระหว่างมหาอำนาจไม่ใช่จุดอ่อนเสมอไป หากกลับกลายเป็นแต้มต่อที่สร้างอนาคตได้ สุดท้ายแล้วทางเลือกที่แท้จริงของไทย ไม่ใช่การถามว่าควรเอาน้ำมันหรืออาวุธ แต่คือการถามว่าควรเดินเกมอย่างไรเพื่อรักษาเสรีภาพในการตัดสินใจของตนเอง หากยังคงควบคุมทิศทางได้ ไทยก็ยังเป็นผู้กำหนดชะตาของตน ไม่ใช่เพียงหมากที่ถูกเขย่าในกระดานโลก นี่คือบทสรุปของการสำรวจครั้งนี้ เมื่อม่านปิดลง คำถามใหญ่ยังคงเปิดอยู่ ไทยจะเลือกอย่างไร ในวันที่ทั้งตะวันตกและตะวันออกต่างยื่นมือเข้ามาเสนอข้อแลกเปลี่ยน บางทีคำตอบไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่อยู่ที่การรักษาสมดุลเพื่อเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงที่สุด